การจัดงานรณรงค์เปิดตัวโครงการเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง ได้จัดงานรณรงค์เปิดโครงการเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ บ้านจำปาดงเหนือหมู่ที่ หก ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส โดยมีนายสมบัติตรีวัฒน์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน โดยความร่วมมือของทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน กรมการค้าภายใน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน มีกิจกรรมการจัดนิทรรศการ และการให้ความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง การฝึกอบรมการทำบัญชีฟาร์ม บัญชีครัวเรือน การเปิดบัญชีเงินออม การมอบเอกสารสิทธิ์ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง การสาธิตการใช้เครื่องจักรกลการเกษตร การปลูกหญ้าแฝก การมอบพันธุ์ไม้ผล พันธุ์ปลา และการแข่งขันไก่ย่างส้มตำ เป็นต้น การส่งเสริมเงินออมในครัวเรือนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อสร้างนิสัยการออมให้กับสมาชิก ตลอดจนเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียน สำหรับการดำเนินงาน และพัฒนากิจการของกลุ่มในระยะยาว โดยได้ทำข้อตกลงกับสมาชิก ให้มีการออมเงินวันละ หนึ่ง บาท ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นไป โดยได้รับความร่วมมือจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน และสำนักงานสหกรณ์จังหวัด ซึ่งมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ราย มีจำนวนเงินออมทั้งสิ้น สามสิบหกล้านสองพันสาม บาท การส่งเสริมและประกวดศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ทางการเกษตรอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ โดยให้ความรู้ด้านการเกษตรที่หลากหลาย อย่างยั่งยืนและถาวร เกษตรกรเกิดความสามัคคี และได้เรียนรู้ร่วมกัน ในการทำการเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โดยอำเภอจะเป็นผู้คัดเลือกศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชน ที่มีผลงานเด่น ส่งเข้าประกวดอำเภอละหนึ่งศูนย์ เพื่อเป็นตัวอย่างและเผยแพร่ผลงานของเกษตรกรต่อไป การส่งเสริมและประกวดบ้านตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นให้เกษตรกรได้รู้จักการดำเนินชีวิต ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง โดยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรประจำตำบล คัดเลือกบ้านต้นแบบ ในการดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงในด้านต่างๆ โดยเจ้าหน้าที่หนึ่งคน ส่งเกษตรกรเข้าประกวดได้หนึ่งราย เพื่อยกย่องชมเชยและเผยแพร่เป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตแก่สาธารณชน การส่งเสริมและประกวดบ้านตัวอย่างผักสวนครัวรั้วกินได้ เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกผักสวนครัวไว้ในบริเวณบ้านเรือน มีผักไว้บริโภคตลอดปี เป็นการลดรายจ่ายด้านอาหารของครัวเรือน โดยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรหนึ่งคน คัดเลือกเกษตรกรส่งเข้าประกวดหนึ่งราย การส่งเสริมและประกวดหมู่บ้านผักสวนครัวรั้วกินได้ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรในหมู่บ้านและชุมชน มีการปลูกผักสวนครัวไว้ในบริเวณบ้านเรือน โดยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรหนึ่งคน คัดเลือกหมู่บ้านตัวอย่างจำนวนหนึ่งหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบ ในการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ของตำบล การคัดเลือกแม่ผู้เป็นเกษตรกรดีเด่น แม่สู้ชีวิต เพื่อคัดเลือกแม่ผู้เป็นเกษตรกรที่มีความสำเร็จในชีวิต มีการดำเนินชีวิตแบบพออยู่พอกิน สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนมีคุณธรรมในการดำรงชีวิต ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง โดยอำเภอจะเป็นผู้คัดเลือกแม่ผู้เป็นเกษตรกรดีเด่น อำเภอละหนึ่งคน เสนอให้คณะกรรมการระดับจังหวัดพิจารณาคัดเลือก ผู้ที่ได้รับการเชิดชูเกียรติให้เป็นแม่ผู้เป็นเกษตรกรดีเด่น แม่สู้ชีวิต และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่บุคคลทั่วไป